ครับสวัสดีครับคุณแม่สั่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ครับผม แม่สั่นครับ แม่สั่นได้นี่เนาะครับฝันดีได้นี่เพิ่นว่า
หวยบางหันนี่สามตัวโตดพู้นแหล้ว
สามตัวโตดเลยบ่ครับแม่สั่น
งวดบางหันนั่นแต่งวดจักสิเข้าบ่เข้านี่งวดนี่เพิ่นให้
บ่ฮู้งวดก่อนฝันว่าจังไดครับ
งวดก่อนเพิ่นฝันว่าถามเรื่องค่าแรงเพิ่นว่าค่าแรงหลายปานใดเจ้าของก็เลยว่า ขอเอาค่าแรง350ก็เลยว่างวดบางหันนั่น
ค่ะอืม
ครับผม
อืม
เต็มๆเนาะครับเนาะ
มันออกเต็มๆเลยโตดเลยบางหันงวดนี้เขาให้300เขาว่า
ค่ะ
งวดนี้
งวดงวดนี้ว่า
งวดนี้
งวดนี้นี่เขาว่า300 เขาบอกแน่นี่
เดี๋ยวอัน ขอรายละเอียดนะครับฝันว่าจังไดครับ
ฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันว่าไปเฮ็ดงานบัดนี้ เขาเลยถามว่าสิเอาค่าแรงจักบาทงวดบางหันเนาะ
ครับ
บัดนึงงวด บัดนี้ก็เลยว่าเอา350เนาะมีหน่อยว่าเราต้องเพิ่มเอาค่าแรงขึ้นบัด
ครับ ครับผม
งวดบางหันน่ะ
ครับ
ค่ะ
บัดงวดนี้ฝันว่าจักแม่นฝันว่าไปไสดอกเขาว่า อัน สิให้300เขาว่า
สิให้เงิน300
สิให้เงิน300เขาว่างวดนี้
ไผล่ะสิให้300ครับเฒ่าแก่นั่นบ่เนาะ หรือผมยินแต่เสียง
ผมยินแต่เสียงเขาว่าเขาสิให้เงิน 300เขาว่า
โอ้
อืม
ไปเฮ็ดงาน
ได้ยินเสียงแว่วใส่หูเนาะค่ะเนาะ
นี่ล่ะ แว่วใส่หูเขาว่าให้300เขาว่างวดนี้
เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายคะ
ผู้หญิงงวดนี้
อืมครับผม ปกตินี่ไปทำงานเนาะครับเนาะ
ไปเฮ็ดงานแต่ไปเฮ็ดงานนี่ไปจ้ำข้าวจ้ำน้ำเพิ่นกิน
ครับ โอ
ไปเฮ็ด้งานนี่จ้ำข้าวจ้ำน้ำเพิ่นกินขอ
อืม
ตัวดีนำเพิ่น
ครับ
หั้นนะ จั่งว่ามาเข้างวดนี้เขาว่า300เขาว่า
ค่ะ
ครับ
จักสิเข้าหรือบ่เข้างวดว่างหันเต็มๆเด้งวดว่า
เข้า เข้าแล้วจักงวดคะคุณแม่
งวดหนึ่ง
โอ
เข้าละงวดหนึ่งเนาะ
้เข้าแล้วงวดหนึ่ง
งวดสองนี่
ครับผม
งวดที่สองนี่
ครับผมตัวนี้งวดที่สอง ครับ อาจจะเป็นภูมิเจ้าที่ของเพิ่นหม้องทำงานก็ได้
สิแม่น
เพิ่นอยากให้โชค
แม่น
ครับ
จั่งว่าแม่ว่าสิซื้องวดนี้ล่ะว่าสิซื้อ300นี่ล่ะ
300นี่เลยเนาะครับเนาะ
แม่น
<laughs> ครับผมเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง FC
ลองจั่งว่าลองเบิ่งงวดว่างหันโอ๊ยเสียดายอยู่งวดว่างหันนี่
นี่ละอัน บ่าวแอมเลาะทุ่งกับทีมงานมานี่ก็จังว่าไสน้อบ้านแม่สั่นเพราะว่าแนมเบิ่งคือจังตัวสูงอยู่ว่ะ <laughs> ถูกโตๆเต็มๆจังๆว่าซั่นครับ
โอ๊ยงวดว่างหันนี่เสียดายจ้อยๆอย่าว่างวดนี้เพิ่นว่า300เพิ่นว่า
300 สองตัวล่ะครับบาดนี้
เพิ่นให้แค่นั้น
ให้แค่นี้
ให้แค่นั้น
โอ้เสียดายเนาะ
งวดนี้
FC เนาะเสียดายแฮง
บ่แม่นสิมาตัวเก่าบ่บ่าวแอม
ครับ
ก็จั่งว่านั่นล่ะที่นี่
แม่นๆๆอ่ะ
30นี่แหม
30 เนาะสาวหนิงเนาะ
อืม
อืม
งวดนี้เพิ่นให้300จั่งว่าแม่ใหญ่ชวนหมู่ซื้อ จำไว้เด้อว่าบอกเทื่อเดียวนี่เดะว่า บ่บอกอีกบัดนี้ว่า
ครับ อืม บ่บอกอีก
บ่บอกอีกแล้วบอกจนจื่อเอาบอกแล้วไปเฮ็ดงานร่วมกันนี่ล่ะ
ครับ ครับ
คุยกับหมู่บอกแค่นี้เลย ว่าบ่ต้อง
บ่ต้องซ้อ
บ่บอกอีกแล้วบัดนี้
ครับผม โอ้ถือว่าเป็นวาสนาเนาะครับเนาะที่ ได้มาเจอคุณแม่สั่นครับ นี่ล่ะมีหยังอีกครับบาดนี้
มันบ่มีแหล้วงวดนี้มันฝันแค่นั้นเพิ่นบอกแค่นั้นยังว่า
เพิ่นบอกแค่นี้เนาะ
เพิ่นก็บ่ได้ฝันอีกเพิ่นบอกสามตัวเลยนี่
บอกแค่นี้ก็เอาแค่นี้แหล้วเนาะครับ FC เนาะ
ไปตัดเอาเนาะบ่าวแอม
<laughs> เอาไปตัดเลนครับ
ไปตัดไปเบิ่ง
ค่ะ
3003 300โลดเนาะ
จังว่านี่ล่ะมื้อหั้นนี่โอ้ยสามตัวจังว่าเสียดายอยู่
ครับผมแม่นๆครับ
<laughs> งวดมื้อหั้นนี่
ครับบ่เป็นหยังงวดนี้แก้มือใหม่ครับ
จังว่างวดนี่
ให้ได้หลายกว่าเก่า
แม่น
ครับ อ่ะไผสิถามหยังอีกครับบาดนี้
ไอ้ตอนแม่ฝันนี่แม่ฝันคือแม่ไปทำงานครับ
ฝันนี่มานอนฝันไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานมายามมื้อ
นอนฝันบ่ครับ คือแม่ไปเฮ็ดงานแม่ไปเฮ็ดงานกลับมา
กลับมานอนกลางคืน
บ้าน มานอนกลางคืน
มาฝัน
ครับ
แล้วก็นอนฝัน
อืม
นอนฝัน
ครับ
ฝันว่านี่ฝันว่ามีคนเว้าใส่หูเลยบ่ครับ
มีคนเว้าใส่หูเลยนี่ติ
โอ้
เป็นแม่หญิง
เสียงแม่ยิง
เสียงแม่หญิง
มาซิมใส่หูเลย
มาซิมบอกนี่ติเป็นโตเลยนี่ติ
ครับ
บอกเป็นโตเลยบอกว่า 300 300นี่บ่
บอกเป็นโต แม่น
ฝันนี่ฝันได้จักมื้อแล้วคะคุณแม่
อืม
หวยฝันใน สองสามมื้อนี่ติ
ครับ 2-3 มื้อ
อ๋อค่ะ
เลขไทยงวดนี่ติ
เลขไทย 31กรกฎาคมพศ2566 อายุจักปีล่ะครับแม่สั่น
ค่ะ ค่ะ
หวย49
อายุ49ปีบ้านเลขที่
20
20ครับผมอ่ะคันถามักตัวเลขของแม่สั่นของเฮา อาจสิฝันเกี่ยวเพราะว่าผู้เพิ่นมีโชคมีลาภ
แม่น
ถูก3ตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นสลับกันนิดหน่อ้ย
งวดบ่หั้นติโอ ย
ก็บ่เป็นหยังครับถือว่ามีโชคมีลาภมีดวงอาจสิเข้ามาติดต่อกันก็ได้ครับลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งเนาะครับแม่สั่นเนาะ
เสียดาย
ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณแม่ขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ับ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับผม
ะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่สั่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นเจ้าที่เจ้าทางครับห้องบอกเลขครับ งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้า3ตัวโตดตรงๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้มั่นใจครับท่านผู้ชม300 300ครับเนาะ แล้วก็บ้านเลขที่นี่20ครับอายุ49ปีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่31กรกฎาคมพศ2566ครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับแม่สันเด้อครับ FC เนาะ สำหรับคลิปนี้เบาแอมมาทงกศิราท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพิ่งไปไสครับ FC เบาแอมเราทงมีของดีมาฝากเนาะครับเนาะไปรับชมเมืองของดีกันครับ เบาแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9
ครับผม
ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ